สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำใจเกินร้อยพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้เราเดินทางมาฮอดมาถึงแล้ว ตำบลยางชุมน้อย อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษ ยี่สิบแปด กุมภา มื้อสุดท้ายของเดือนกุมภา มาฮอดหม้องฮอด ที่ทำการแสดงแล้วมื้อแลงนี่ มื้อแลงเราเล่นอยู่ยางชุมน้อยค่ะ ตำบลยางชุมน้อย อำเภอยางชุมน้อย ศรีสะเกษ สถานที่กว้างขวาง หม้องอยู่หม้องเซาก็สะดวกสบาย มาฮอดจอดถึงแล้ว สนามวัดยางชุมน้อย ยางชุมน้อย มื้อแลงมาเด้อพี่น้อง หมอลำใจเกินร้อยของเราเล่นอยู่วัดยางชุมน้อย มันอยู่ในยางชุมน้อยเลยบ่ไอ้อ้วนนี่
บ่อยู่ตำบลนี่ตำบลยางชุมน้อย
เด้
แม่นตำบลยางชุมน้อยอำเภอยางชุมน้อย
เออ มาฮอดแล้ว หม้องอยู่หม้องเซาก็เลิศอลังการงานสร้าง สนามวัดเพี้ย เพี้ยหม้องนอน หม้องนอนอลังการ กว้างใหญ่ไพศาล สะออนศาลา จะได้มากว้างมาโล่งมาเย็นแท้ <coughs> กว้างใหญ่ไพศาล อืมออนซอนศาลาวัด โอ้ ร่มรื่นเย็น สบาย ใจเฉิม อ้าวโอเคค่ะพี่น้องมื้อแลงพ้อกันเด้อ อโลโภคาซอยกันนะคะ ยางชุมน้อยศรีสะเกษหมอลำใจเกินร้อยของเราปักหลักทำการแสดงอยู่นี่